จะเรื่องข่าวอีกนิดเดียว ข่าวเรื่องอาเซียนเดี๋ยวผมจะหยิบไปพูดจาในประเด็นที่2เนื่องจากว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2015 หรือ 2558 ก็ ขออนุญาตว่าประเทศไทยเราคงจะต้องมีการปรับตัว ในการเข้าไปสู่ประชาคมนานาชาติใหม่ ในการเตรียมตัวให้คนไทยเนี่ย ควรจะเป็นคนอาเซียนอย่างไรเดี๋ยวผมตั้งหัวข้อไว้แล้วครับวันนี้ เรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องข่าวที่ผมอยากจะ หยิบมาเป็นประเด็นในวันนี้ มีสองเรื่องเอาเรื่องไทยก่อนแล้วกัน เรื่องไทยก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษา ที่ได้มีการสัมมนาของอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นการสัมมนาเรื่องความเป็นเลิศของอุดมศึกษาไทย กับการแข่งขันในการจัดอันดับมหาวิทยาลัย ในมาตรฐานนานาชาติ พูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิเรื่องอำนาจเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ มีคณะอาจารย์จำนวนหนึ่งออกมาบอกว่า ไม่เห็นด้วยกับระบบการประเมิน TQF TQF นี่คือ Thai Qualification Framework for Higher Education ไทยก็คือประเทศไทยนะครับ Qualification คือคุณสมบัติก็คือ Framework ก็คือกรอบการสร้าง คุณสมบัติที่เป็นมาตรฐานของมหาวิทยาลัยไทย อันนี้ หลังจากที่มีการสัมมนาแล้วก็มีกลุ่มคณาจารย์ได้ออกมาประกาศต่อต้านคัดค้าน เกี่ยวกับเรื่อง การกำหนดมาตรการต่างๆ ของสกอ.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ว่าทางคณาจารย์ทางมหาวิทยาลัยไม่เห็นด้วย อันนี้ก็เป็นปัญหาของมหาวิทยาลัยไทยอยู่พอสมควรซึ่ง ผมก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะมีความจำเป็นต้องพูดจากันยาวเดี๋ยวผมจะแยกมาคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ผมก็เข้าใจว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยไทยก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับอยากกราบเรียนไปถึงท่าน ผู้นำในสภามหาวิทยาลัย ในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับนโยบาย ว่าอยากจะให้มหาวิทยาลัยไทยนี่จัดการเรียนการสอนในลักษณะที่มันสอดคล้องกับความต้องการของประเทศอยากจะให้มหาวิทยาลัยไทยนี่จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาคมอาเซียนในอนาคตซึ่งลักษณะของคนไทยในประชาคมอาเซียนจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดจาเรื่องนี้กันในช่วงที่2แต่เรื่องที่ผมอยากพูดจาสรุปในเบื้องท้ายนี่ ปรากฏว่าเรื่องที่ทางประเทศไทยได้ร้องไปทาง IPU ก็คือ Interparliamentary Union หรือสหภาพรัฐสภาที่กรุงเจนีวาเกี่ยวข้องกับ2เรื่องครับเรื่องที่1คือเรื่องการยุบพรรคการเมืองโดยไม่ชอบธรรม เรื่องที่2คือการตัดสิทธิทางการเมืองของนักการเมืองไทย215คนใน215ปรากฏว่า175คนเป็นอดีตสมาชิกรัฐสภาก็คือเป็นอดีตสส ที่เป็นกรรมการบริหารพรรคปรากฏว่าท่านเหล่านั้นถูกตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปีทำให้ไม่สามารถสมัคร เป็นผู้แทนได้ไปสมัครอบต.เป็นสมัครอะไรก็ได้วันนี้ เมื่อท่านสมัครอะไรไม่ได้นี่ปรากฏว่า IPU ให้ความสนใจครับว่าเรื่องนี้ประเทศไทยทำไม่ถูกโดยเฉพาะไปอ้าง announcement 27 ก็คือกติกาคปคฉบับที่ 27 ไปอ้าง กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 237 2550 นะครับ ก็ไม่ได้ไปอ้างมาตรา 309 ว่าเป็นข้อกำหนดที่ถูกต้องชอบธรรมผมคิดว่าวันนี้กติกาที่ไม่ชอบธรรมของไทยนี่เป็นที่รับรู้ของต่างประเทศกันหมดแล้ววันนี้ IPU ได้ลง resolution หรือได้ลงมติ ที่น่าสนใจครับว่าเป็นการประณามเป็นการบอกว่าประเทศไทยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้ถึงขั้นว่าอาจจะต้องนำไปสู่การพิจารณาสถานะของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศด้วยในวันที่ ประมาณกลางเดือนนะครับประมาณ 15 ตุลาคม 2011 ก็คือเดือนตุลาคม 2554 นี้ จะมีการประชุมพิจารณากันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งซึ่งผมคิดว่าตัวแทนของประเทศไทยจากรัฐสภานะครับก็จะเข้าประชุม พิจารณาเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมขอพักสัก2 นาทีเดี๋ยวกลับมาพูดถึงเรื่องว่าคนไทยที่กำลังก้าวไปสู่เป็น คน ASEAN ด้วยนี่ จะมีคุณสมบัติอย่างไรขณะนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการวรวัฒน์เอื้อภิญญากุลกำลังจะ พิจารณาเพื่อทำให้คนไทยทันสมัยผมใช้คำว่าคนไทยยุคใหม่หรือคนไทย ASEAN นี่จะต้อง เก่งไอทีเก่งอย่างน้อยหนึ่งดนตรีเก่งหนึ่งกีฬาเก่งหนึ่งภาษาต่างประเทศที่นอกเหนือจากความรู้เรื่องประชาธิปไตยเดี๋ยวรายละเอียดผมจะขอกลับมาพูดจาเรื่องนี้ต่อขอพัก2 นาทีครับสักครู่ครับ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 024557711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
คุณที่เกิดวันจันทร์ ดวงเป็นผู้นำติดต่อการค้ารุ่ง วันอังคารวาสนาดีมีความสามารถ วันพุธมีเงินทองใช้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐี ถ้าอยากฟังกันแบบเต็มอิ่มจุใจ
โทร 1900111067
Confirm.
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
โอ้ลูกค้าเยอะเนอะ
ก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ปูนี่แหละค่ะ
เรื่องค้าขายนะคะ คุณปูนี่แหละค่ะเป็นที่ปรึกษาเรื่องดวงให้ปู
แล้วดวงหนูล่ะคะเรื่องความรักค่ะโอ้ยความรักกำลังมาแรง
ให้ปูเป็นที่ปรึกษาให้คุณสิคะ
โทร 1900111473
อิ่มอร่อยกับสเต็กเนื้อนุ่มชุ่มซอสสูตรพิเศษ กับอีกสารพัดเมนู ท่ามกลางบรรยากาศบ้านสไตล์ log home ที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง ที่มาดามสเต็กเฮาส์มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก 02-804-8590-3 มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ
การดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จต้องขยันและอดทนที่สำคัญต้องมีที่ปรึกษาที่ดีด้วย
ที่เข็มประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งก็ได้หมอช้างนี่แหละค่ะ ให้คำแนะนำที่ดีกับเข็ม
ผมยินดีพยากรณ์ให้ทุกเรื่องโทรหาผมหมอช้างทศพรศรีตุลา
โทร 1900111067
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการมองไทยมองเทศ กับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น ประจำวันอาทิตย์นี้นะครับ รายการมองไทยมองเทศมีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถชมได้เนื่องจากเป็นรายการดึกเกินไปสำหรับท่านที่นอนหัวค่ำผมก็ใคร่จะเรียนว่าท่านสามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.mongthaimongthet.com ก็จะสามารถชมรายการย้อนหลังได้ อันที่สองถ้าท่านเข้าไปใน Facebook ก็ www.facebook.com/drwiboon หรือ dr วิบูลย์ wiboon ก็สามารถที่จะชมรายการได้ นอกจากนั้นท่านยังสามารถรับชมรายการได้ที่ youtube.com/ มองไทยมองเทศก็ได้ครับ อันนี้ก็คือช่องทางในการชมรายการย้อนหลัง ท่านผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 4 ปี ปีนี้ 2011 นะครับ ในปี 2015 ก็คือประมาณเกือบไม่ถึง 4 ปีเดี๋ยว11 12 13 14 15 ก็ประมาณ 4 ปี ก็คือ 2558 ประเทศไทยกับเพื่อนบ้านอีกประมาณอีก 9 ประเทศนะครับก็คือไล่ไปทางตะวันออกก็จะเป็น ลาวกัมพูชาเวียดนามทางฝั่งตะวันตกก็คือพม่าทางฝั่งทิศใต้ตะวันออกเลยไปถึงฟิลิปปินส์นะฮะ ทิศใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นฟิลิปปินส์ส่วนทางทิศใต้ก็จะเป็นบรูไนเป็นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย ผมก็เรียนว่าทางฝั่งตะวันตกเราก็มี กัมพูชาโทษของพม่านะครับ ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมารวมเป็นประชาคมเดียวกันประชาคมเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า community ก็เหมือนชุมชนนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่า community ซึ่งจะมีมิติของความ เป็นประเทศใหม่ร่วมกัน ผมพูดให้ตื่นเต้นเฉยๆความจริงมันไม่ใช่ประเทศใหม่ มันเป็น เขาเรียกว่าชาตินี่ nation เนี่ย คำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนนี้จะมีอยู่สองคำนะครับว่าหนึ่งชาติชาติก็คือประเทศที่มีขอบเขตมีอาณาเขตของประเทศมีวัฒนธรรมมีภาษาอะไรของตัวเอง มีเผ่าพันธุ์ของตัวเองมีคนที่มีฐานะเป็นพลเมืองหรือ citizen เขาเรียกว่า civil หรือพลเมือง อันนี้คือความเป็นชาติเป็น nation แต่ลักษณะที่สองที่โลกกำลังก้าวไปเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้แล้วครับ ท่านคงจำได้ว่า ประเทศ ต่างๆในยุโรป 25 ประเทศเขารวมตัวกันเป็น EU วันนี้เนี่ย ถึงขั้นว่าถึงแม้จะยังรักษา nation หรือความเป็นชาติไว้อยู่แต่เขาก็จะมีความเป็นนานาชาติตรงที่ว่าเขาไปมาหาสู่กันได้ วันนี้ถ้าท่านใดจะไป อังกฤษ ไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไปสวีเดนยกตัวอย่างนะครับท่านขอวีซ่าเพียงอันเดียวจะไปยื่นที่สถานทูตเยอรมันจะไปยื่นที่สถานทูตฝรั่งเศสหรือไปยื่นที่สถานทูตอังกฤษหรือไปยื่นที่สถานทูต เดนมาร์ก ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปประเทศอื่นๆได้ทั้ง 25 ประเทศ คนในชุมชนหรือประชาคมยุโรปนั้นมีทั้งหมดประมาณ 550 ล้านคน ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเป็นประชาธิปไตยเกือบทุกประเทศคือมีรัฐสภามาจากการเลือกตั้ง มีผู้นำของประเทศมาจากการเลือกตั้งทั้งสิ้น ปัญหาของประเทศอาเซียนที่กำลังรวมตัวกันในอีก 4 ปีข้างหน้านี้ จะ มีปัญหาก็เพียงว่า 1 ระบบการปกครองเราค่อนข้างจะแตกต่างกันพูดง่ายๆว่า พม่าก็พยายามจะเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่ององซานซูจีพรรค NLD พรรค ก็แม้จะชนะการเลือกตั้งก็มารับการถ่ายโอนอำนาจจากรัฐบาลสล็อกเก่าซึ่งวันนี้รัฐบาลทหารของพม่าก็ยังถือว่ามีอำนาจอยู่ เลยไปทางฝั่งภาคตะวันออกของไทย ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามก็ถือว่าเป็นยกเว้นกัมพูชานะครับก็ถือว่าเป็น ประเทศ ประชาธิปไตยสังคมนิยมก็ว่าได้ก็คือมีการเมืองเพียงพรรคเดียว ก็มีการเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะครับการเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างที่เป็นความหมายของ IPU กำหนดกำกับ วันนี้ความแตกต่างของไทยกับของสปป.ลาวของเวียดนามในเรื่องระบบการเมืองการปกครองก็แตกต่างกัน คล้ายกับของกัมพูชาอยู่ของกัมพูชาในคล้ายไทยหลายอย่างนะครับหนึ่ง มีพระราชาธิบดีหรือ มีชื่อเรียกว่า ราชอาณาจักรกัมพูชาเช่นเดียวกัน แล้วก็มีสภาสูงสภาล่าง คล้ายๆกับของไทย ทางมาเลเซียนี่ถือว่าก้าวหน้าไปในเรื่องของประชาธิปไตยพอสมควรสิงคโปร์นี่ไปก่อนและอินโดนีเซียนี่ก็ถือว่าก้าวหน้าไปกว่าไทยคราวนี้ของไทยเองยังมักงมงาราอยู่ที่เรื่องความเป็นประชาธิปไตยอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาของอาเซียนเกือบทั้งหมดนะครับเวลามีการพูดจากันก็ยังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจนแต่ก็มีกรอบในความสัมพันธ์กันอยู่3กรอบใหญ่ๆ กรอบที่1เขาเรียกว่า ASC นะครับก็คือ ASEAN Security Community กรอบที่2ชื่อว่า AEC ก็คือ ASEAN Economic Community กรอบที่3คือ ASEAN Socio-Cultural Community กรอบแรกเนี่ยที่ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ASEAN Security Community นี่ก็คือ กรอบความสัมพันธ์ของกลุ่ม10ประเทศเรื่องการเมืองและความมั่นคง ก็คืออันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้พูดจากันเปิดเผยเนื่องจากว่ายังมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างระบอบการปกครองของแต่ละประเทศ ก็พยายามที่จะพูดคุยกันอยู่พอสมควรยกตัวอย่างกรณีสมัยท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศชื่อสุรินทร์พิศสุวรรณนี่ท่านก็พูดถึงเรื่อง engagement policy ก็คือว่าการที่ประเทศหนึ่งสามารถเข้าไป ไม่อยากเรียกว่าการแทรกแซงหมายถึงว่าเข้าไปพูดจาให้ความเห็นเกี่ยวข้องกับการปกครองของประเทศเพื่อนบ้านได้ อันนี้ก็ยังไม่มีความก้าวหน้าเท่าไหร่สุดท้ายก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้ก้าวก่ายซึ่งกันและกันยังเป็นปัญหาอยู่ เรื่องที่สองที่ทำท่าว่าจะสามารถทำความก้าวหน้าได้มากแล้วก็ดำเนินการกันไปเป็นรูปธรรม พอสมควรก็คือ AEC AEC ย่อมาจากคำว่า ASEAN Economic Community นะครับก็คือความร่วมมือ ทางด้าน เศรษฐกิจทางด้านการตลาด ซึ่งขณะนี้ข้อตกลง ก็สามารถกระทำได้หลายอย่างละเรื่องการไปมาหาสู่กันขณะนี้ท่านคงจะทราบว่าประเทศไทยเวลาเราจะเดินทางไปที่มาเลเซียฟิลิปปินส์ วันนี้ท่านไม่ต้องมีวีซ่านะครับ แยกกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่ถนัดในการเดินทางไปต่างประเทศถ้ามีพาสปอร์ตก็คือเหมือนกับบัตรประจำตัวที่ท่านไปขอจากกระทรวงการต่างประเทศหรือสำนักงานตัวแทนในต่างจังหวัด พอจะเข้าประเทศใดเนี่ยคำว่าวีซ่าหมายความว่ามีการประทับตราสแตมป์ลงในพาสปอร์ตของท่านว่าเป็นการอนุญาตของรัฐบาลต่างๆให้เดินทางเข้าประเทศได้ในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันเราไม่ต้องใช้วีซ่านะครับวันนี้ท่านจะเดินทางไปสิงคโปร์ไปได้เลย ท่านจะเดินทางไปอินโดนีเซียไปฟิลิปปินส์ไปมาเลเซียไปได้เลยแต่ว่ากรณีการไป ประเทศบางประเทศเช่นพม่าเช่นเวียดนามเช่นประเทศที่เข้ามาใหม่5ประเทศเนี่ย อาจจะยังมีข้อเข้มงวดอยู่นะครับอาจจะยังมีการเสียค่าเหยียบแผ่นดินอาจจะยังมีค่าวีซ่าอาจจะยังต้องทำอยู่แต่ว่าก็สะดวกขึ้นเยอะแล้วนะครับหลายประเทศก็อนุญาตให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเป็นบัตรผ่านไปถ้าไม่ค้างคืนแต่ถ้าต้องไปค้างคืนท่านก็อาจจะต้องใช้พาสปอร์ตเป็นต้น อันนี้คือกรอบที่2ที่ก้าวหน้าไปถึงขั้นว่า ต่อไปนี้เรื่องการทำมาค้าขายกันก็อาจจะไม่ต้องขณะนี้สินค้าประมาณ 70% ที่มีการทำมาค้าขายกันระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยตกลงกันได้แล้วนะครับว่าไม่ต้องมีการเสียภาษี ไม่ต้องมีการเสียภาษีระหว่างกันก็คือว่า ภาษี zero tax ก็คือว่าภาษี 0% นั่นแหละ ส่วนที่เหลืออีก ก็จะเป็นข้อตกลงระหว่างไทยกับประเทศ ที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่เช่นพม่าเวียดนามกัมพูชาลาวซึ่งอาจจะยังมีข้อตกลงยังไม่ครบถ้วนในเรื่อง สาระสำคัญของรายละเอียดสินค้าต่างๆซึ่งวันนี้ก็ถือว่าประมาณ 80% ก็ ไม่ต้องเสียภาษีเหลืออีกบ้างบางตัว เท่านั้นเองเพื่อความปลอดภัยผมก็ เรียกว่าการตกลง ระหว่างกัน อาจจะเกี่ยวข้องกับ การพยายามกีดกันบางทีก็ใช้ภาษีบางทีก็ ไม่ใช้มาตรการทางภาษี การใช้คำว่าไม่ใช้มาตรการทางภาษีเช่นบอกว่า ถ้าหากว่า สินค้านั้น มีแมลงหรือมีไข่แมลง หรือมีเชื้อโรคอะไรต่างๆก็จะมีความพยายามในการที่จะบอกว่าอันนี้รับเข้าไม่ได้คือให้เข้าประเทศไม่ได้เป็นต้นเขาเรียกว่า non tariff goods ก็เป็นเรื่องที่ต้องเจรจากันต่อไปนะครับความจำเป็นในการที่จะต้องรักษาไม่ให้เชื้อโรคเช่นเรื่องหวัดนกเช่นเรื่องเอดส์เช่นเรื่องอะไรต่างๆมันเป็นโรคระบาดที่ ไม่สามารถควบคุมได้นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาในเวทีระหว่างประเทศสมัยเก่าว่าต้องมีการกีดกันมีการป้องกันกัน ผมก็ถือว่า ความก้าวหน้าในเรื่อง AEC ไปได้ไกล เรื่องที่ กำลังมีการพัฒนากันที่ผมจะกราบเรียนในช่วงสุดท้ายนี้ก็คือเรื่องที่เรียกว่า ASCC ASCC นี่ก็คือว่า ASEAN Socio-Cultural Community Socio-Cultural ก็คือว่าเป็นมิติความสัมพันธ์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรม Socio ก็มาจาก Social Cultural ก็มาจากวัฒนธรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องคนครับผมคิดว่า ต่อไปนี้การไปมาหาสู่ระหว่างคนไทยกับคนอาเซียน ใน10ประเทศนี้จะต้องมีมากขึ้น รวมทั้งการที่อาจจะต้องมีทนายสำนักงานทนายความ จากสิงคโปร์อาจจะมาตั้งที่จังหวัดอุดรธานีอาจจะมาตั้งที่กาฬสินธุ์อาจจะมี สำนักงานการตลาดมาจากสิงคโปร์มาจากอินโดนีเซียมาตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีมาตั้งอยู่ที่โคราชมาเพื่อจำหน่ายจับจ่ายสินค้าหรือไม่ถ้าเราผมมีสมุนไพรเช่นเฮอร์บอลแคปซูลตรงนี้ผมก็ทำสลากเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถจะไปตั้ง ศูนย์ขายที่ สิงคโปร์หรือที่อินโดนีเซียได้เช่นเดียวกัน ท่านต้องมองไปในทางบวกนะครับว่า 1. การมีสินค้าของเราแล้วก็มีตลาดผู้บริโภคนี่ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้บริโภคหรือมีประชากรอยู่ 67 ล้านคนโดยประมาณ ในอนาคตนี่ผมคิดว่าหลังจากเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยเราจะมีประชากรรวมกันถึงประมาณ 600 ล้านคน ประชากร 600 ล้านคนนี่คือข้อได้เปรียบนะครับนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ EU หรือ สหภาพยุโรป เขารวมตัวกันพอใครผลิตสินค้าอะไรได้ ชิ้นเดียวเนี่ย สามารถจะไปเปิดตลาดได้ทั่วอาเซียนซึ่งจะมีผู้บริโภคจาก 67 คนที่เป็นคนไทยจะเพิ่มขึ้นไปถึง 600 ล้านคนทีเดียว นี่คือข้อได้เปรียบของการเป็นประชาคมอาเซียนทีนี้ถ้าหากคนไทยเราจะไปดำเนินกิจการ ทำการค้าขายต่างประเทศเนี่ยคนไทยเราจะต้องพร้อมพ่อค้าไทยเราต้องพร้อมต้องเก่ง วันนี้เราก็จะมีปัญหาหนึ่งเรื่องความไม่เข้าใจกันในเรื่องวัฒนธรรม ความไม่เข้าใจภาษาไปมาก็พูดกันไม่รู้เรื่องต้องใช้ล่าม อันนี้เป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้นจึงนำมา ถึงสิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมการกันซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องมีความสัมพันธ์กับเรื่องนโยบายการศึกษาของประเทศอย่างแน่นอน ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมเพื่อจะได้ช่วยกรุณากันคิดตามแล้วก็ถ้าหากมีข้อเสนอแนะดีๆก็ช่วยบอกมานะครับจะใช้โทรศัพท์ 0837051234 หรือ 029349388 แนะนำมาก็ได้ว่าประเทศไทยเราควรจะต้อง มีการดำเนินการอย่างไรถ้ามีความเห็นดีๆก็ส่งมาที่สำนักงานก็ได้ครับ 2539 อาคารอิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 5 แขวงวังทองหลางกรุงเทพมหานคร 10310 อันนี้เป็นที่อยู่ครับ ผมขอกลับมาที่ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ ที่จะเป็นปัญหาต่อไปจากการปะทะสัมพันธ์กันทางวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่งเรามีเวลาเหลือน้อยนะครับถ้าจะคิดว่าอีก4 ปีนี้จะทำให้พร้อมในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็คงจะยังไม่สามารถกระทำได้ แต่พอผมมานั่งคิดเรื่องนี้เนี่ยกราบเรียนว่ายังไม่ได้เป็นนโยบายของรัฐบาล ทั้งหมดหรอกครับแต่ว่าผมคิดว่ามีความจำเป็น วันใดที่ผมมีโอกาสเข้าไป ช่วยงานของรัฐบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษา ผมว่าผมจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ เพื่อสร้างคนไทยให้เป็น คนไทยใหม่ที่ เหมาะสมกับการเป็นคนไทยที่ดีแล้วก็เป็นสมาชิกในประชาคมโลกหรือประชาคม